สวัสดีครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับ มาชมรถตู้โม่งน้อยนะครับ โม่งน้อยของเราตอนนี้มีอยู่ประมาณ 20-30 กว่าคันนะครับ จัดทรงให้สวยๆหล่อๆเลยทุกคัน จะมีสีแดง สีน้ำเงิน สีเทา สีบรอนซ์สีขาวนะครับ มีหลากหลายสีให้เลือกเลย จะมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 400,000 นะครับผม 400,000 ถึง 600,000 กว่าบาท ราคาก็ตามปีรถนะครับ เดี๋ยวผมจะพารีวิวทีละคันเลยคันนี้ผมพาไปชมคันสีแดงก่อนนะครับคันนี้จะเป็นรถปี 2009 นะครับ เครื่อง 2005 ดีเซล เกียร์ธรรมดา คันนี้จะตั้งอยู่ราคา 489,000 บาทนะครับ คันนี้ก็ได้ทำสีใหม่รอบคัน เป็นสีแดงสดนะครับ ล้อแม็กใหม่ ยางใหม่ เบิกใหม่เลยครับผม 4 เส้น แล้วก็จะมีแปลงหน้าเป็นหน้าปี 2014 กระจังหน้านะครับ เปลี่ยนใหม่เลย แล้วก็เปลี่ยนไฟคู่หน้าใหม่ และผมพาไปชมภายในคันนี้ คันนี้ได้ทำเป็นภายใน VIP เรียบร้อยแล้วคันนี้ จะมีเบาะนะครับ เบาะ2แถว เบาะ2แถวปรับนอนได้เลยนะครับ แล้วก็เบาะตรงนี้สามารถหมุนได้นะครับ หมุนได้ทั่วเลย จะหันหน้าหันหลังก็ได้นะครับ จะเบิกคอนโซลนี่คอนโซลจะเป็นคอนโซลสีครีม สีครีมเราก็ใส่ให้ใหม่เลยนะครับ แล้วก็จะมีเป็นบันไดไฟ บันไดอะคริลิกใส่ให้ใหม่เลย ยังไม่ได้ลอกสติกเกอร์ออกเลยนะครับ เบาะคู่หน้าจะเป็นสีดำ เบาะหุ้มหนังมาใหม่เลยครับ สีดำ แล้วก็จะเป็นจอ Android 10 นิ้วนะครับผม สามารถเล่น YouTube หรือ Bluetooth เชื่อมต่อได้หมดเลยนะครับ ติดตั้งให้ใหม่เลย นี่จอ Android คันนี้ราคาจะอยู่ 400,000 ไปปลาย 480,000 ปี 09 นะครับเดี๋ยวผมพาไปชมอีกคันหนึ่งจะเป็นเกียร์ออโต้คันนี้จะเป็นรถปี 2011 ตั้งอยู่ราคา 630,000 คันนี้จะเป็นออโต้เครื่อง 2,500 ดีเซล คันนี้เป็นสีเขาเรียกว่าสีแก้ว สี สี เดี๋ยวทีนี้จะพามาชม รถตู้ที่ว่าเป็นเกียร์ออโต้นะครับ ออโต้คันนี้จะเป็นเครื่อง 2005 ดีเซล รถปี 2011 คันนี้เป็นสีเขียวนะครับมีชุดสเกิร์ตรอบคันเลยคันนี้ มีไฟคู่หน้าเป็นลูกแก้วนะครับคู่หน้าสวยๆเลย ยังใหม่อยู่เลยนะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ 629,000 บาท ใช้เงินออกรถประมาณอยู่ 200,000 ต้นนะครับคันนี้ จะผ่อนอยู่ประมาณ 9,000 กว่าบาท อยู่ที่เครดิตลูกค้าด้วยครับว่าจะกู้ได้เยอะได้น้อยต้องลองมาจัดไฟแนนซ์ดู แล้วก็จะมีทางด้านเบาะเป็นเบาะ3แถว เบาะ3แถวหุ้มหนังใหม่นะครับ หุ้มหนังใหม่สีดำแล้วก็เป็นหลังคา VIP ทำให้ใหม่เลย จะประมาณนี้ครับ คอนโซลเบิกใหม่แล้วก็มีบันไดไฟนะครับไฟสวยๆเลย สียังสวยๆอยู่เลยนะครับเนี่ย อาจจะพาไปดูคันแดงอีกคันหนึ่ง คันแดงคันนี้ก็เป็นเครื่อง 2005 เหมือนกันนะครับ คันนี้ก็ปีประมาณ 08 2008 เครื่อง 2005 ดีเซลเหมือนกันครับผม ราคาอยู่ที่ 489,000 บาท คันนี้ก็จะเหมือน กับคันนู้นเลย แบบเดียวกันเลยครับ ปีเดียวกันสีเดียวกันภายในจะเป็นสีดำ เดี๋ยวผมพาไปชมด้านหลัง ด้านหลังก็จะมีบิ้วภายในหลังคาให้ใหม่นะครับภายในหุ้มหนังดำ มีไฟข้าง2เส้น แล้วก็จะมี ทางด้านนี่ ไฟ อะคริลิกอยู่ข้างบน เป็นลวดลายดาวนะครับลายการ์ตูน มีรถให้เลือกหลายคันเลยนะครับ จอดอยู่ประมาณ 20 กว่าคันได้ ราคาจะอยู่เริ่มต้นก็อยู่ที่ประมาณ 400,000 ต้นนะครับถึง 600,000 กว่าบาท ประมาณนี้ ราคาตามปีรถ แล้วก็ อยู่ที่ว่าคันไหนแต่งเยอะแต่งน้อย จะเอาเบาะหรือไม่เอาเบาะอะไรอย่างนี้นะครับ ถ้าเดิมๆก็จะถูกกว่าหน่อย อย่างคันนี้จะเป็นปี 2011 2011 คันนี้ก็เป็นเครื่อง 2005 2005 เกียร์ธรรมดา คันนี้จะเป็นสีเทาแลมโบ คันนี้ได้ใส่ล้อ TE 37 ยางก็เบิกใหม่ 4 เส้นเลยนะครับ คันนี้น่าจะเป็นเบาะหุ่นยนต์ด้วย นี่ เบาะหุ่นยนต์นะครับ เบาะหุ่นยนต์รอบคัน ภายในคันนี้เป็น V เต็ม ปิดผ้าม่านรอบคันนะครับ คันนี้ราคาอยู่ 609,000 เท่านั้นเอง คันนี้ 609,000 รถปี 2011 ผ่อนอยู่ประมาณ 9,000 กว่าบาท 5 ปีนะครับ ผ่อนอยู่ประมาณนี้ครับ เรทประมาณนี้ 7,000 8,000 กว่าบาท ไม่เกินหมื่น ก็จะเป็นหมื่นต้นก็จะรถปีใหม่กว่านี้ประมาณปี 14 ครับ ถ้าเป็นรถปี 14 ก็จะเป็นเครื่อง 3,000 แต่อันนี้จะเป็นเครื่อง 2,500 อยู่ พาไปชมภายในคันนี้ นี่ครับ อันนี้เป็นเบาะหุ่นยนต์ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นหลังคา VIP สีครีม ผ้าม่านติดใหม่รอบคัน แล้วก็มีทางด้านลำโพงนะครับ เป็นลำโพงดอกกลางแหลม มีทั้งหน้าแล้วก็หลังนะครับคู่หลังอยู่ตรงนู้น คันนี้ก็จะมีบันไดไฟนะครับ จะประมาณนี้ เต็นท์รถของเราตั้งอยู่ที่ตลาดรถยนต์บางบัวทอง 289 นะครับ เต็นท์รถจะอยู่อำเภอบางบัวทองเส้นจะไปสุพรรณนะครับ หรือว่าท่านใดมาไม่ถูก หรือว่าโทรได้ที่เบอร์ 062 914 2661 นะครับ ID Line ก็เบอร์นี้เลยครับผม เดี๋ยวผมส่ง location ให้ มีรถให้เลือกมากมายเลยครับผม สำหรับวันนี้มารีวิวเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ